เชฟอาร์สวัสดีค่ะขอเสียงต้อนรับเชฟอาร์หน่อยได้ไหมคะนี่หนึ่งใน Celebrity Chef ที่จะมาร่วมโชว์กันด้วยโอ้โหเชฟคะอะไรนะคะหัวไม่รู้ว่าชื่ออา <laughs> โอ้โหตายแล้วแฟนคลับทำให้อะนะคะ เอออ๋อทำเอง
ครับ
<laughs> ไม่อ๋อขายด้วยคุณไม่แบบว่าครับอะไรอย่างเงี้ยมาเลยไม่พูดตรงๆขายเลยขายด้วยนะคะได้ข่าวว่าตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วที่ใส่อยู่ รู้แล้วคุณจะประชาสัมพันธ์ทำไมขายต่อไม่ได้ละ กล้าถอดเหมือนกันวายเชฟได้ยินเมื่อสักครู่ที่เขาพูดไหมเชฟเฟิร์สเขาพูดว่ากล้าซื้อก็กล้าอะไรนะ
ถ้าเกิดว่ามีใครกล้าซื้อก็จะกล้าถอด
ขอประโยคเมื่อกี้ไปแต่หันไปมองกล้องตรงนั้นนะคะเดี๋ยว
อะไรนะฮะนี่เหลือตัวสุดท้ายที่อยู่บน โลกใบนี้แล้วนะครับ อ๋อผมไม่ขายผมขายให้ทุกคนยกเว้นพี่อนัทครับ
<laughs> ไหนมองกล้องเสื้อตัวนี้ครับเสื้อตัวนี้ครับถ้า
ซึ่งตัวนี้นะฮะน่าจะเป็น limited edition ตัวสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าใครได้ยินในงานนี้ถ้าคุณกล้าซื้อผมก็กล้าถอดครับ
เฮ้ยอ่ะขอเปิดประมูลเริ่มต้นที่
ผมว่าเราโฟกัสกันที่โชว์ของน้องเฟิร์สก่อนดีกว่าครับตอนนี้
เขาไม่อยากถอดเขาไม่อยากถอด
เรามารบกวนเขานะตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับ
นะฮะ
พิธีกรคู่
นะครับ
เชฟมารอบต่อไปใช่ไหมคะ
ครับ จริงๆมารอบต่อไปแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ทำแล้วเราเป็นพิธีกรคู่ดีกว่า
ดีมากดีมาก
ใช่ไหมครับโอเค
เอ๊ะแต่เริ่มไม่ดีแล้วเดี๋ยวเขาเปลี่ยนพิธีกรไม่เป็นไรค่ะยังไงเชฟไปธุระของเชฟได้เลยนะคะ
ได้ พอดีรอกะเพราอยู่
อ๋อดีดีงั้นอยู่ด้วยกันเชฟเฟิร์สขาปกติเวลาทำงานด้วยกันพอได้เจอเชฟจากต่างเขาเรียกคนละรายการอะ nature เหมือนต่างกันยังไงหรือว่าเราเรียนรู้อะไรจากกันและกันได้บ้าง
ก็ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะสอบถามเรื่องอาหารที่เรายังไม่เข้าใจครับอย่างเมื่อวานผมก็มีถามเชฟอาร์เรื่องการใช้
ไม่ใช่ บอกเขาไปตรงๆไม่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
เจอกันอ่ะไม่ได้เคยถามเรื่องอาหารเลย
เรื่องจริงมันยัง
จริง
เหรอ
ถามอย่างเดียวเลยเชฟทำยังไงให้น้ำหนักผมลงเชฟผมมีพุงผมทำยังไง ใช่ไหม
ๆใช่
แล้วก็ตื่นเช้ามาเชฟเช้าตื่นพี่ครับไม่ตื่นมาผมก็กินน้ำอัดลมไปแล้ว2 กระป๋อง บอกเออคงผอมหรอกถ้างั้นอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า
เรื่องจริงนี่เมื่อวานนั่งคุยอยู่นั้นเกือบชั่วโมง
เขาพูดอย่างนี้เขาใส่ร้ายเราเขา
ไม่มีเรื่องอาหารเลย
ครับ
ใส่ความเราหรือเปล่า
ไม่หรอกมันเป็นให้ความรู้
แต่ก็มีเรื่องอาหารนะครับ
มันรู้แหละ
มี
ใช่ก็แบบใครที่แบบว่ารับเรียกว่ารับให้คำปรึกษา
ครับ
ด้านสุขภาพแล้วกันตอนนี้
แต่ว่าคุณทำหลายอย่างเลยนะ
มันเป็นผลพลอยได้ฮะ
อ๋อ
ใช่ครับไม่ใช่อาชีพหลักนะครับ
แล้วได้อะไรมาบ้างคะ
นี่
นี่เออไม่ พูดอันนี้พูดจริงใช่เพื่อนเคยเห็นเขาสมัยก่อนหน้านี้ไหมคะ
ก็ผมเคยเห็นครับ
เฮ้
เฮ้ย
ย
คุณไปแอบดูไอจีผมย้อนหลังใช่ไหม
ตอนที่แข่ง The Next Iron Chef ไง
อ๋อนั่นเพิ่งเริ่มเข้าวงการครับ
ครับ ครับผม
ตอนนั้นเนี่ยทีมงานก่อนหน้านั้นอีกที่ฉันเห็นก่อนหน้านั้นอีก
เพิ่งเริ่มเข้าวงการ ใช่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 
ทีมงานเขาจะมีเสื้อแบบ standard size อะค่ะให้เชฟอาไปตัวอะไรรวมตลอด
จริงๆคนที่อยู่ในนี้อาจจะเพิ่งเคยเจอผมเนาะแต่จริงๆแล้วว่าเราโตมากับอีเวนต์ไนน์ตั้งแต่เด็ก
อ้าวรายการดัง
เลยนะตั้งแต่แบบเป็นคนแข่งจริงๆเป็นคนแข่ง
เดี๋ยวนะอีเวนต์ไนคือใครอีเวนต์ไนคือ
อีเวนต์ไนน์เป็นทีม organizer ที่จัดงานแม็คโคร ถ้ายังไม่รู้นะนี่ท่านนี้นะครับที่ยืนหล่อๆอยู่นี่คือคนจัดงานทั้งหมดของเรา
คุณอนันต์เล้งจิราวัฒนาค่ะสวัสดีค่ะ
ในฮ 5678 นี่นะฮะของพี่อนัทใช่เราอยู่ด้วยกันผูกพันกันมาตั้งแต่เด็ก
ก็ได้รับความกรุณาจากแมคโครเนาะให้เกียรติเราในการแบบร่วมกันเนาะช่วยกันออกไอเดียต่างๆ
เอาตั้งแต่ ใช่ตั้งแต่เด็กจนโตจนเป็นคุณครูจนกระทั่งเข้าวงการเนี่ยก่อน
จนวันนี้ ไม่ได้โตแค่แบบว่าความสามารถแล้วก็ชื่อเสียง
ตอนนี้กล้ามโตด้วย
อย่างอื่นนะคะ
อย่างอื่นเล่นหมดแล้ว
<laughs> เดี๋ยว
วางไมค์ดีกว่านะครับ
<laughs>
เข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าราวขอบคุณครับรบกวนแค่นี้รบกวนแค่นี้เดี๋ยวเราเจอกันในรอบต่อไป
ขอบคุณมาก ขอบคุณขอเสียงปรบมือดังๆให้เชฟอาร์ด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ครับ
นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะประชาสัมพันธ์นะใครอยากเจอความสนุกแบบเต็มที่เชฟอาร์จะตามมานะคะ
แต่เดี๋ยวตัวอุณหภูมิก็จะค่อยๆลดลงถ้าเราใส่ลงไปเยอะขึ้นนะ
นะ สู้คนสู้คน เคล็ดลับของการทอดเฟรนช์ฟรายของเชฟแพ็คให้อร่อยคืออะไรคะ
ผมจะตั้งไฟร้อนเป็นไฟแรงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยลดไฟลงเป็นไฟกลางนะครับพอเราใส่เฟรนช์ฟรายลงไปเนี่ยเราจะใส่ในปริมาณที่ไม่เยอะมากครับทำให้เขาค่อยๆลดอุณหภูมิลงนะครับแล้วก็ค่อยๆทอดให้เขากรอบขึ้นนะครับ
เชฟคะทำไมเชฟผู้ดีจังเลยอ่ะค่อยๆคีบทีละชิ้นเป็นฝ้ายก็คือทั้งกะละมังนั้นคว่ำลงไปอยู่ในกระทะแล้ว อันนั้นถูกหรือผิดคะ
อ๋อ ได้ทั้งสองวิธีครับแต่ว่าอันนั้นน้ำมันก็จะกระเด็นเยอะกว่านี้หน่อยครับใช่ครับ
เยอะหน่อยอ๋อโอเค
โอเคครับเราจะทอดเขาประมาณ3 นาทีนะครับประมาณนี้ครับ
คือเวลาเราออกจาก freezer ค่ะแล้วทอดเลยไหมหรือต้องพักก่อน
ทอดได้เลยครับยิ่งทอดตอนที่เขายังแช่แข็งอยู่เนี่ยยิ่งแล้วจะยิ่งดีนะครับทำให้เขา กรอบมากขึ้นด้วยครับ
ปกติที่บ้านทำแบบนั้นไหมคะเวลาจะทอดเฟรนช์ฟราย อ๋อรู้กันหมดแล้วเหลือแค่พิธีกร <laughs> อ๋อรู้เหรอคะลูกปกติชอบทานเฟรนช์ฟรายไหมคะ ชอบเหรอคะ เฟรนช์ฟรายเราทานยังไงคะปกติที่บ้านจิ้มกับอะไรคะ อะไรนะคะ ซอสมะเขือเทศ เยี่ยมมากฝั่งนี้จิ้มกับอะไรคะ ซอสพริกเป็นสายแซ่บแซ่บซอสพริกซอสมะเขือเทศมีแปลกกว่านี้ไหมคะปกติจิ้มกับอะไรคะ มายองเนสใช่ไหมคะด้านหน้าสวัสดีค่ะชาวไทยไหมคะ คนไทยปกติทานเฟรนช์ฟรายเคยทานอยู่แล้วเนาะจิ้มกับอะไรคะ จิ้มกับซอส ครับ <laughs> แล้วจะให้ผมจิ้มกับอะไรอะครับก็ต้องซอสถูกต้องถูกต้องเลยค่ะวันนี้เลยนำเสนอซอสอีกแบบใช้คำว่าซอสอีกแบบเป็น
ใช่ครับ
ตั้งแต่การคั่วเกลือเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
เล่าอีกครั้งหนึ่ง
ก็เมนูนี้นะครับจะเป็นเมนูอาหารเหนือแบบผสมผสานผมจะเอาเข้ามาผสมกับอาหารไทยนะครับเป็นเมนูเฟรนช์ฟรายคั่วพริกเกลือลาบเป็นพริกเกลือที่ใส่กับลาบนะครับแล้วก็จะทานกับซอสลาบเหนือมาโยครับ
โอ้
ครับ
A really beautiful combination of what global elements, global international dish like French fries, and then combining it with local expertise of what northern style food, and it's something amazing and appealing. I never tried it before. 3 นาทีเองอะเชฟอยากทานแล้วค่ะ
นี่ตอนนี้ก็ใกล้จะได้แล้วครับเขาจะเป็นสีเหลืองขึ้นมานะครับ
แต่ ขอบอกความลับได้ไหมอ่ะ ที่บ้าน ทำไมไม่ทอดแล้วมันไหม้ทุกรอบเลย เคยทอดเป็นไฟไหม้ไหมคะประจำเลยนะคะ เหมือนใช่ไหมเหมือนตอนเราเห็นในกระทะมันก็เหลืองกำลังดีใช่ไหมคะ แต่พอไปหันไปที่แป๊บเดียว เข้มๆ ขอบขอบดูเข้มๆเลยนะคะ ไม่รู้ทำยังไงจะรู้ได้ไงคะว่ามันแบบว่าเฮ้ยเหลืองพอดีแล้ว
ก็ตัวเฟรนช์ฟรายเนี่ยครับตอนที่เราทอดนะครับชิ้นเล็กๆเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนสีก่อนครับ ผมจะพอเราตั้งไฟแรงแล้วก็น้ำมันเริ่มร้อนเราลดเหลือไฟกลางนะครับเราใส่เฟรนช์ฟรายลงไปทอดพอเขาเริ่มที่จะเซ็ตตัวแล้วนะครับเราจะเร่งไฟกลับขึ้นมาอีกทีนะครับเพื่อให้เขาไล่น้ำมันด้วยนะครับแล้วพอสีเขาได้สีเหลืองประมาณ นี้นะครับเราก็จะเริ่มตักขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเขามาสุกต่อข้างบนอีกนิดนึงครับ
อ๋อ
ครับ ครับ
สองอย่างนะทุกคน อันเนี้ยเชฟมืออาชีพเวลาไปสัมภาษณ์เขาชอบให้trick นี้เขาบอกว่าเวลาทอดอะไรก็แล้วแต่ มันจะต้อง เร่งไฟก่อนเอาขึ้น
ครับผม
นะคะ ต้องเร่งไฟ สูงเลยใช่ไหมคะ
ครับแค่แป๊บเดียวครับ
แป๊บแค่ไหนคะ
ใช่ครับประมาณ5 วิประมาณนี้ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็เอาขึ้นได้เลยหมายถึงพอน้ำมันเห็นแล้วว่าเขาเริ่มเดือดขึ้นแล้วก็เอาขึ้นเลย
ใช่ครับแต่ ครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเตาไฟฟ้าเนี่ยเราอาจจะนานหน่อยก็ได้ครับ
แล้วทีนี้พอเราเห็นเราไม่ใช่ว่าให้เขาสุกในกระทะแต่มาสุกนอกกระทะ
ด้วยใช่ครับ
เนาะเผื่อว่าอุณหภูมิมันจะค่อยๆไต่ลงใช่ไหมคะ
ครับครับ
ได้เลยนะทุกคนเรียบร้อย เป็นไฟนะเอ้าอุ้ยเชฟไม่ไหว
ครับก็เรียบร้อยนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนู ครับสำหรับเมนูคั่วพริกเกลือกับลาบเหนือมาโย ผมจะใช้ตัวเฟรนช์ฟรายเนี่ยแทนตัวหมูกรอบนะครับแล้วก็เป็นเมนูแบบผสมผสานนะครับอยากให้ทุกคนได้ทานตัวอาหารไทยแบบใหม่แล้วก็บวกกับตัวเฟรนช์ฟรายที่มีรสชาติแล้วก็มีความกลมกล่อมครับผมแล้วก็ตัววัตถุดิบดีๆอย่างเงี้ยผมอยากให้ทุกคนเอาไปทำเมนูกันเยอะๆนะครับซึ่งเขาทำได้หลากหลาย ฝากด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะคะให้กับเชฟเฟิร์ส
ขอบคุณครับ
MasterChef Thailand แชมป์ซีซั่นที่ 2 นะคะ